พี่ชายนามสกุลเดียวกันเป็นผีน้อยมีสิทธิ์ผ่านตมไหมคะมาดาม คือมาดามจะบอกแบบนี้มันแล้วแต่ตมที่น้องเดินทางเข้ามา ถ้าน้องเจอตมเขี้ยวเขาจะเอานามสกุลเนี่ยไป search หานะคะ ถ้าขึ้นปุ๊บมีคนโดนไม่ผ่าน เพราะถือว่านามสกุลคล้ายกับผู้มาโดดวีซ่า แต่ถามว่าทุกเคสจะเจอแบบนี้ไหมก็ต้องตอบว่าไม่ มีหลายเคสมากนะคะที่ นามสกุลตรงกับผู้ผิดกฎหมาย แต่ไม่ใช่ญาติพี่น้องกันเลย ฉันไม่ได้รู้จัก แล้วเราก็ตอบคำถามได้ดีให้ผ่านเข้ามานะคะ ดังนั้นอยู่ที่ดวงและก็อยู่ที่การตอบคำถามนะคะ ไม่ confirm แบบ 100%ว่ามีพี่น้องอยู่แบบผิดกฎหมายแล้วเราจะไม่ผ่าน อันนี้คือไม่ใช่ เพราะมันก็มีคนผ่านนะคะ มันอยู่ที่ดวงของน้องด้วยว่าเราจะไปเจอตมเขี้ยวระดับไหนนะคะ ถ้าเกิดเจอตมที่เขาเข้าใจว่าคนไทยเนี่ยนามสกุลเหมือนกับคนอื่นนะมีเยอะแยะมากเลย แล้วเราก็ตอบคำถามได้ดี ฉันไม่ได้รู้จักเขาเลย เขาเป็นใครก็ไม่รู้อ่ะ แล้วเราก็บอกได้ว่าเราไม่ได้รู้จัก เรามีเหตุผลมากพอ เราจะมาท่องเที่ยวอ่ะ คนตอบได้ดีก็คือผ่าน แต่สำหรับคนอ้ำอั้งอึ้งอึ้งนะคะ ไม่มั่นใจว่าเออมันเป็นญาติของฉันจริงว่ะ สุดท้ายติดตมถูกส่งกลับนะคะ ดังนั้นการผ่านเกาหลี1อยู่ที่ดวงนะคะ ดวงก็สำคัญมากเลย2คือการตอบคำถามของเรานะคะ